อันใหญ่
แล้วสันนิบาตเหมือนกัน
ครับวันนี้มาให้อาหารปลากันครับทำบุญให้อาหารปลาวัดถั่วทองเด้อพี่น้องเด้อครับมาแก้บนนะครับ ริมน้ำเจ้าพระยานะครับ
โคตรไวอ่ะ
บ๊ายบาย ครับเบิ่งปลาพี่น้อง
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ครับเบิ่งปลา ครับ
โอ๊ย
ปลาหลายครับ
ไปก่อนไปก่อน เปียกหมดแล้ว
ไหน
ไม่รู้ก็ไม่เคยไป
เปียกหมด
ปลาเยอะมากครับโอ้โห ดูกำลังตก ในความว่าไทยไหม โอ้เยอะมากจริงนะครับ
ก็ไปทางลงปกติไม่ต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลงไปเรามันปะมันจะมีจระเข้คาบ จระเข้ตัวใหญ่ด้วย
ต้องทางลงเลย
ดูน้ำในน้ำใช่ไหม
อุ้ย มันบูดมาด้วยโอ้โห
ไม่รู้
มันดี แต่มันดีเข้าใจไหมคะว่ามันดี
ที่พอ
ดี
ที่
เยอะมากเลย
ตาม
ครับ
ปลาช่อน ปลาช่อนตัว
ตัวใหญ่ป่ะโอ้ปลาเยอะมากเลย ยืนขึ้นดิยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
ยัง ยังไม่เคยเป็น
อ่ะ ดู เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะเยอะที่สุดแล้ว
ไหนปลาไหนปลาไหนชี้ดิ
นั่น
โอ้โห
นั่นปลาเผือกตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ไม่รู้ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่รู้จัก
ให้อาหารปลาพี่น้องเอ้ยทำบุญนะครับ เข้าวัดจิตใจ สงบจิตสงบใจ นะครับมาพี่น้องมา เดี๋ยวมา ของมาฝาก ของมาถวายหลวงพ่อที่วัดถั่วทองครับ หลายครับ
เลยอ่ะก็ถึงว่า
แบ่งอาหารหลานนะแบ่งอาหาร
ถึงว่า
ตักกับตาเลยค่ะ
ด้วยไม่โทร
เอาทัพพีตักกับตาเลยลูก
แล้วจะไปอยู่ไหนตอนนี้ยังไม่ได้ดู
ดูแบบเห็นไหม
หานั่งนั่งที่ไป ตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่
เนี่ย โอ้โหเยอะมากเยอะมากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ก็คือนี้ตอนนี้
เยอะจริง
คุยไปนอนลูก
เด็ก
ตักปลาขึ้นมาทีตักปลาให้มันได้
คือยังไงก็
เหรอ
เออ
โทรมานะ
เอาถังตักปลาหน่อยข้างหน้าน่ะ ให้ปลาจับขาไว้นะจับขาไปด้วย ออกมาได้เด้อลงไป
เอาลงไป อ่า
ถังตักเอาถังตักดิ
ก็น่าเหรอ
ทำให้ ไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้ติมทำได้ติมเคยทำได้นะ
อย่าดูหมอตักได้บาทนี่ เอาถังขึ้นมาให้เขา
ติมเคยทำได้นะ
เอา ให้มันเร็ว
เอาหันไปดิเอาหันให้มันเป็นหางมาเร็วๆจับแม่จับแม่จับแม่
เออ
โอ้ยอย่าสูบตก
เร็ว
อย่าสูบไปตกมันนี่ก่อน
เดี๋ยวสุบนี่
นี่ยังไงล่ะ
เอาให้ดิให้ตรงนี้เร็ว
อะไรอ่ะ
โอ้ยหนอ
คืออะไรอ่ะพ่อ
ไป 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 ไป
ออกมาทำไมอ่ะ
ตักมาดู
จับมาดูลูกเอ
เออ้
ย อุ้ย
ตักได้ตัวจับที่จับที่
เก่งไหมล่ะ
จับที่กินเก่งลูก
เอาเร็วๆจับขึ้นมาจับขึ้นมา
จับหางมาเร็ว
ไป
จับขึ้นมาจับถัง
ช้างเหรอ
เออหนึ่งสองสาม โอ้โหเด็กน้อยตักปลาได้เด็กน้อยเก่งมากเลย
ไอติมอยากตักก็ดู
ตักได้ด้วยมันตัวใหญ่อ่ะถังมันเล็กเดียวเองปล่อยมันเร็วปล่อยมันลงไป
ตัวใหญ่
เทมันลงไป
ตรงนี้มานี่
ให้มันเทเถอะนั่งลง
เราจะปล่อยปลาไง
นั่งลงก่อนแล้วค่อยเท
เราจะปล่อย
ให้ติมปล่อยเร็วติมปล่อย
ปล่อยปลาดู
มาติมปล่อยเอง
ลงไปก่อนติมลงไปก่อน
อุ้ย
ให้มันปล่อยเถอะให้มันปล่อยนี่เทลงข้างๆนี่ก็ได้ติมนี่นี่
เอามา
เอาเด้หนึ่งสองสาม
เป็นไงล่ะเก่งไหมล่ะ
ตักไม้ ตักไม้ตักไม้ลงไปข้างล่างอีกลงไปอีก
จะตักหัวตัก
เถอะ
ตรงนี้ติมจะตักได้นะ
จับแน่นๆนะมันตก
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับขอบคุณหลายครับ
กลับไปหนูจะไปกสิกร